ขอต้อนรับนะครับทุกหม่องทุกบอนทุกชมรมทุกทีมงานนำกันครับผม อยู่กับผมนะครับช่องภูมิภูจองดั้มซิ่งนะครับผม การจากของตำนานนะครับผม ก็ ด้วยความห่วงใยนะครับเนาะ เพราะว่ารถก็คือรถมันตำนานมาดนนะครับ อายุอานามก็ประมาณ สี่สิบกับห้าสิบ ปีนะครับผมโดยประมาณนะครับ ในเรื่องของรหัสนะครับ ซีรีส์ศูนย์หกนะครับผม ส่วนเจ้าของนะครับ ส่วนเจ้าของนะครับบอบอมาไก่นะครับผม ขึ้นฮอดนะครับ ขึ้นฮอดนะครับ ครับขึ้นฮอดรถนะครับพี่น้อง คือว่านะครับคือความผูกพันนะครับ คือความผูกพันของ เจ้าโตนะครับของเจ้าของนะครับ ก็ โดยความอนุเคราะห์นะครับ ที่แบ่งปันนะครับ ไปให้ทาง วัดนะครับ ให้ทางวัด พิพัฒน์มงคลเนาะพี่น้องเนาะ พิพัฒน์มงคลนะครับอยู่สุโขทัยนะครับ โดยความฮักนะครับ ความผูกพันนำกันนะครับ ผมก็คือตำนานนะครับตำนานของเพิ่นนะครับ ผม รถรุ่นนี้นะครับ หายากครับ หายากครับ ถามว่าพอได้บ่นะครับพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ก็ต้องขอนะครับต้องขอนะครับ เพราะว่า คือด้วยความผูกพันนะครับ ผมแต่ละคนนะครับ อยู่นี่นะครับอยู่โซนของศรีเมืองใหม่เฮานะครับ มีนำกันนะครับ หลายลำอยู่ครับ หลายลำอยู่ครับ หลายลำนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อารมณ์อะไรก็มีครับบ่ได้ขาดนะครับ เพราะว่าอะไรเฮาก็สั่งได้นะครับ สั่งจากกรุงเทพนะครับ ส่วนแบรนด์ใหม่น้องใหม่เพิ่นออกมานะครับบ่ได้ว่าจะเป็นดอยฟ้านะครับ ดอยฟ้า ตัวนี้บ่ตอบโจทย์นะครับบ่ได้ตอบโจทย์นะครับ เพิ่นก็เลยบ่พากันใช้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับยังมีการหากันนะครับ ยังมีการหานะครับ ด้วยระบบเครื่องของเขานะครับ เรื่องเครื่องนะครับ ถ้าเว้าของเยอรมันนี่ทนอีหลีครับ ทนครับพี่น้อง นี่แหละครับ คือเป็นจุดแข็งของเขานะครับ เป็นหยังเขาก็ต้องตามหานะครับ ต้องตามหานะครับ ส่วนมากมันคือผมแจ้งไปนะครับ มันเป็นรถเก็บกันถ้าส่วนหลายนะครับ พี่น้อง เป็นรถเก็บกันส่วนหลายนะครับ ก็เลย ขอแบ่งปันนะครับ ขอแบ่งปันนะครับ ไปให้ทางวัดนะครับก็คัดเลือกนะครับรถที่พร้อมที่สุดนะครับ เกือบเกือบ ได้เต็มร้อยนะครับ ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ต้องให้ทางวัดไป จัดการอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ผม แต่ว่าในเรื่องของยางนะครับ เครื่องหมู่นี้ครับใช้การได้ครับใช้การได้นะครับ ใช้การได้นะครับ ก็เป็นรถน้องชายนะครับน้องชายที่เพิ่นเอาของขึ้นมานะครับอ่ารถหกล้อนะครับก็ได้ได้จังหวะนะครับ ให้เพิ่นได้ เอาลงไปนะครับ หรือพี่น้องท่านใดนะครับ ในโซนนะครับ ทุกโซนทุกภาคนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ มีการขนย้ายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเขาหาเพจผลก็ได้เด้อครับภูมิภูจองดั้มซิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดต่อให้นะครับผมส่วนราคาการขนย้ายนะครับ ราคานี่เป็นกันเองพี่น้อง ราคาเป็นกันเองเด้อพี่น้องเด้อสอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อให้นะครับ เพิ่นไปทุกโซนนะครับ เหนือก็ไปนะครับ ใต้ก็ไปนะครับ ไปทุกโซนนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ นี่คือการจากไปของตำนานนะครับ ผมที่จากจากไปของตำนานนะครับ เพิ่นจะไปอยู่โซนของอุทัยนะสุโขทัยนะครับ เพิ่นจะไปอยู่โซนพุ่นนะครับ ผม พี่น้องไปทั้งวัดนะครับ แวะถ่ายรูปได้เด้อพี่น้องเด้อรถคันนี้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไป อ่าเป็นอ่าตำนานไปจอดโชว์นะครับ ว่ารถดอยนะครับ คือบุกเบิกวัดนะครับเฮ็ดให้วัดเจริญนะครับ ขอบคุณไปทั้งครับ เจ้าอาวาสเพิ่นนะครับ แล้วก็ทายกเพิ่นนำแน่นะครับญาติโยมนะครับ ที่เพิ่นสนับสนุนนะครับ ให้ผมได้มาหานะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ผม นี่ก็จะออกเดินทางกับประมาณเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อก็จะไปพักอยู่โคราชนะครับก็จะออกเดินทางต่อนะครับกำหนดการนะครับ เที่ยงของมื้ออื่นนะครับ ถึงแน่นอนครับรถคันนี้เที่ยงของมื้ออื่นถึงแน่นอนนะครับสำหรับตำตำนานดอยนะครับ ผมถามว่าโซนไหนเขาเล่นกันนะครับ มีหลายโซนอยู่ครับที่ที่เขาเล่นกันแล้วก็เป็นรถเก็บนะครับ ส่วนรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็จะเป็นดอยฟ้านะครับ แล้วก็พิเศษขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ได้ซื้อสัญญาเซ็นลิขสิทธิ์กันแล้วนะครับ ไปเป็นแบรนด์ของ Lamborghini ครับ เป็นแบรนด์ของ Lamborghini นะครับ สีขาวเด้อพี่น้องเด้อสีขาวนะครับ เป็นแบรนด์นั้นแล้วครับ แต่ว่าสำหรับแบรนด์ใหม่นะครับ รุ่นใหม่เพิ่นกับรุ่นเก่านะครับ ระบบคนละอย่างกันนะครับเด้อระบบคนละอย่างกันนะครับ การใช้งานนะครับ ความคงทนนะครับ มันก็บ่สู้นะครับ ต้นตำรับนะครับ หลายคนบอกนะครับ ในกระทู้พันทิปว่า อ่า ไปทางลบนะครับ ผมก็ อยากอยากให้มาลองทดสอบเบิ่งนะครับ รุ่นเก่านะครับว่ามันเป็นแบบใดนะครับ ถามว่าในโซนนี้มีบ่ครับสำหรับดอยฟ้านะครับ มีเด้อครับพี่น้องมีอยู่ครับก็คนเพิ่นเคยใช้นะครับใช้ดอยนะครับเนาะดอยรุ่นเก่าแล้วเพิ่นก็เห็นว่ามีรุ่นใหม่เพิ่นก็ออกมานะครับได้สอบถามอยู่ครับ เพิ่นบอกว่า บ่คือรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าจะใช้ดีกว่านะครับ การใช้ดีของรุ่นเก่าอาจจะขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ ระบบนะครับที่มันเปลี่ยนเป็นเป็นระบบใหม่นะครับ ในการอ่าผลิตออกมานะครับ จังไดก็ติดตามผมเลยนะครับ ช่องภูมิภูจองดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะจากลานะครับโดยความคิดฮอดคิดถึงนะครับของ เจ้าของรถและก็ ทีมงานนะครับที่ที่เคยเห็นรถคันนี้นะครับ แล้วก็แบ่งไป สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ